ครับ สวัสดีครับ ผมอยาก รู้นะครับ ผมข้องใจเกี่ยวกับเรื่องปราสาท ตาควายนะครับ เนาะ เออ บอกว่ายึดได้นะครับ แล้วทีหลังมาแถลง บอกว่ายึดได้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ขีดจำกัดมันอยู่ตรงไหนเนาะ อืม เนาะใครก็ได้ช่วยตอบผมหน่อย เนาะ นี่แหละครับคือประเด็น สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมดูแล้วแบบ คือมันคืออะไร ทหารนะครับ สูญเสียไปเท่าไหร่ ถ้าทำชิบหายกันนี่มันก็ชิบหายหมดเลยครับประเทศ เนาะ ไม่ต้องมามีแล้วครับ ถ้าประเทศไทยไม่อยู่ไม่ได้ถามจริงครับ แล้วพวกมึงจะอยู่กันได้ไหม ยากครับ บอกได้เลยครับ อืม คนที่คิดอย่างนี้มันเอาอะไรเอาหัวนิ้วโป้ตีนคิดหรือเอาส้นตีนอะไรคิดก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้หิวแสงนะครับ แต่ผมรักประเทศไทยครับ หนึ่งคำที่พูดคำว่ารักอ่ะมันอาจจะสั้นนะครับ แต่ความรู้สึกอะครับมันยาวตลอดทั้งชีวิตแหละ อย่าคิดเอาแค่ผลประโยชน์นิดเดียวของคุณคุณลงทุนไปเรื่องมันเรื่องของคุณ ถามจริงๆคุณลงทุนไปถ้าไม่มีประเทศไทย มึงจะไปอยู่เขมรได้ไหมไอ้ควาย ควายจริงๆผมไม่ได้เอ่ยอ้างถึงใครนะผมพูดตามความรู้สึกผมเฉยๆเหนื่อยกับพวกมึง เหี้ยได้ใจจังไรได้ที่ เหนื่อยนะครับ ผมบางอย่างมาตอนเห็นนะครับความสูญเสียก็มี ก็เห็นรบกันตั้งตั้งตั้งความสูญเสียก็มีครับแต่พวกมึงไม่เอามาใส่ใจเลยครับ ทหารนะโว้ย นะครับก็ถูกฝึกมา เป็นบุคลากรนะครับใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ลองกลับไปคิดดู นะครับ เขาเอาชีวิตเข้าแลก เอาเลือดเอาเนื้อเข้าแลก แต่มึงเอาคำพูดเข้าแลก มีข้อตกลงอะไรกันกูไม่รู้ แต่กูรู้แล้วว่า เจตนาเป็นยังไง ทำไมบ้านเมืองบ้านเมืองเนี่ย มันเป็นอะไรนักหนา มึงอยากจะทำร้ายกันนักหนาใช่ไหม แค่ผลประโยชน์มึงแค่ เมื่อไม่นิดหน่อยวะเยอะ เขาตายเนี่ย เห็นไหม ลูกเมียเขามั่งอะไรเขามั่ง ไอ้พวกไม่สำเนียกอย่างเงี้ยเนี่ย ปราสาทตาควายนะ บอกได้เลย เสียไปแน่ถ้าอย่างเงี้ย ควายจริงๆ ครับผม